ทักทายครับ เจอกันอีกแล้วครับเจี๊ยบทานตะวันนะครับ ทักทาย มื้อนี้เฮ็ดงานแล้วบ่ได้เฝ้าลูกแล้วครับ โต๊ะทำงาน เฮ็ดงานแล้วงานเร่งงานด่วน เตรียมตัวประกอบบล็อกค่าท็อป โอเค ส่ำนี้ก่อนครับ ติดตาม EP 2 ต่อครับ บ๊ายบาย